ประเทศจีนที่คุณเคยรู้เคยเห็นเป็นแบบไหน มีแผ่นดินกว้างใหญ่ถึง เก้าจุดหก ล้านตารางกิโลเมตร ท้องทะเลกว้างใหญ่ถึง สาม ล้านตารางกิโลเมตร เป็นที่ที่มีสี่ฤดูหมุนเวียนไป หรือประเทศที่มีพื้นที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็ง และพื้นที่ทะเลทรายที่ร้อนดั่งไฟ ที่เป็นดั่งการเดินจังหวะที่รื่นเริงตามเสียงเพลง เมื่อบินอย่างนก จากพื้นดินทะยานสู่ท้องฟ้า สิ่งที่พบเห็นจะเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการ มองไปที่ข้างหน้าที่ที่คุณไม่มีทางไปถึง ได้เห็นทัศนียภาพจากมุมสูง มองตาทอดลงมาทั้งกลางวันและกลางคืน ภาพที่คุณคุ้นเคยก็เปลี่ยนไปอีกแบบ จากโลกรอบๆตัวเรา สู่ถิ่นที่ไกลจากบ้าน จากเรื่องภูมิศาสตร์ สู่เรื่องประวัติศาสตร์วัฒนธรรมของมนุษย์ คุณจะได้พบกับสิ่งล้ำค่าที่ไม่เคยพบเจอ จากนี้ไป การเดินทางกับเรา ท่องเที่ยวสุดขอบฟ้าได้เริ่มขึ้นแล้ว บนหน้าผาของเขาหลงหู มีสุสานลอยฟ้าอยู่ตามแต่ละช่อง และนี่คือพิธีศพที่มีลักษณะพิเศษของจีนโบราณ แล้วในอดีต คนนำศพไปฝังบนหน้าผาได้อย่างไร สิ่งนี้ทำให้คนทั่วโลกประหลาดใจยิ่ง ทิวทัศน์ของเขาหลงหูทุกวันนี้ ยังคงมีการแสดงฝังศพสุสานลอยฟ้า ผู้คนพยายามทำตามขั้นตอนการฝังศพของคนในอดีต นักแสดงใช้ลูกรอกและเชือก เพื่อให้สะดวกแก่การช่วยฝังศพ แน่นอนว่านี่คือสิ่งที่คนในยุคปัจจุบันคาดเดา นักแสดงไม่กี่คนล้วนเป็นคนเก็บสมุนไพรในพื้นที่ บางครั้งพวกเขายังเปลี่ยนตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญ บนหน้าผาอันสูงชันของเขาหลงหู มีพืชสมุนไพรอันล้ำค่าเติบโตหลายชนิด คนเก็บสมุนไพรอาศัยเชือกเส้นหนึ่ง นำตัวเองแขวนขึ้นไปบนไหล่เขา ก็เขยิบเข้าใกล้สิ่งล้ำค่าเหล่านี้ สิ่งนี้คือสิ่งที่ทำกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ พึ่งพาหาอาหารจากภูเขา เรื่องราวก็เป็นเช่นนี้ เขาเจียกางมีชื่อเสียงทั่วโลก ไม่เพียงแต่ความสวยงาม แต่ยังรวมถึงการเริ่มต้นเลือกที่ยิ่งใหญ่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เหมาเจ๋อตุงนำทัพกลุ่มก่อการในฤดูใบไม้ร่วง หลังจากที่พบสถานการณ์ที่คับขัน ก็เดินทางมายังเขาเจียงกาง ภายหลังกลุ่มปฏิวัติก็ได้รวมตัวกันนำชัยชนะได้ สมาชิกวัยเยาว์ของพรรคก๊กมินตั๋งในจีน ไม่ได้เนรคุณต่อช่วงเวลาที่อยู่บนป่าเขาแห่งนี้ เขาเจียกางจึงกลายเป็นต้นกำเนิด หมู่บ้านเกษตรกรหลังจากปฏิวัติแห่งแรกของประเทศจีน นับแต่บัดนั้นการปฏิวัติถือเป็นการก่อไฟเพียงนิดแล้วค่อยๆเกิดผลโชติช่วงต่อไป ต่อมาพวกเราเริ่มมาสำรวจทางเดินน้ำกันบ้าง จากทะเลสาบโผหยางใช้เวลาตามนกที่บินอพยพไปพักผ่อน มาถึงจิ่งเต๋อเจิ้น ชมเตาไฟที่ลุกไม่มีวันดับ เจียงซีมีพื้นที่ติดแม่น้ำแยงซีเกียง ในยุคที่มีการคมนาคมทางน้ำ แม่น้ำแยงซีเกียงนับเป็นเส้นทางที่เร็วที่สุด และเมืองเจียงซีก็ยังติดแม่น้ำด้วย นับเป็นเส้นทางระหว่างประเทศและเส้นทางระหว่างเมือง มันพัฒนาสร้างเครือข่ายเส้นทางคมนาคมเชื่อมต่อกัน เจียงซีนับเป็นเมืองที่เดินทางมาได้เร็วที่สุดในจีน ณ จุดที่เส้นทางน้ำไหลเชื่อมต่อระหว่างทะเลสาบโหยางและแม่น้ำแยงซีเกียง ยังมีภูเขาเด่นลูกเดียวที่ตั้งสูงตระหง่านอยู่ หลังจากเส้นทางที่น้ำในแม่น้ำแยงซีเกียงไหลกว่า ห้าพัน กิโลเมตร มาถึงโค้งที่สามของแม่น้ำ เริ่มจากเขาฉือจง ล่องลงมาตามแม่น้ำแยงซีเกียง กลางแม่น้ำเส้นนี้ เชื่อมต่อด้วยทะเลสาบน้ำจืดสี่แห่ง ทะเลสาบโผหยางนับเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุด มันเปรียบเสมือนปอดของแยงซีเกียง ในเวลาที่ระดับน้ำต่ำลง มันก็ส่งน้ำไปให้แม่น้ำแยงซีเกียง เมื่อเวลาที่น้ำท่วม ทะเลสาบโผหยางก็นำน้ำออกไปยังแม่น้ำแยงซีเกียง สลับไปมาเช่นนี้ช่วยรักษาสมดุลของระดับน้ำในแม่น้ำ เมื่อเวลาน้ำท่วมที่ทะเลสาบโผหยาง ผู้คนสามารถเห็นสิ่งก่อสร้างโบราณโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ ความจริงคือ สิ่งก่อสร้างนั้นสร้างที่กลางเกาะเล็กๆกลางทะเลสาบที่เรียกว่าลั่วชิงตุน รอคอยเวลาที่ระดับน้ำลด น้ำลดลง พื้นที่ทะเลสาบก็โผล่ขึ้นมา เห็นผืนหญ้าอันกว้างใหญ่ น้ำที่อยู่ใต้เกาะยังแสดงให้เห็นออกมาอย่างชัดเจน แล้วทะเลสาบโผหยางจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วผู้คนจะมองเห็นในฤดูใด นี่คือเส้นทางถนนที่ไปยังทะเลสาบโผหยาง หน้าร้อนของทุกปีจะมีน้ำท่วม น้ำในทะเลสาบค่อยๆไหลผ่านท่วมเส้นทาง ผู้คนไม่น้อยถือโอกาสเดินทางมาที่นี่ ทำให้เกิดความอยากในการขับรถลุยน้ำ ระดับน้ำก็ยังค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นครึ่งเดือนเส้นทางนั้นก็ถูกน้ำท่วมทั้งหมด ในฤดูหนาวของทุกปี ทะเลสาบโผหยางยังได้รับความนิยม นกอพยพจับคู่กันบินเป็นฝูง เวลาที่มากที่สุด จำนวนนกอพยพที่เห็นได้ชัดมีมากกว่า เจ็ดแสน กว่าตัว พวกมันออกจากรังมาเต็มใจบินมาที่แห่งนี้ นกกระเรียนขาว นกที่ชอบมาที่นี่ หัวสีแดงบวกกับขนสีขาว ทำให้มันมีลักษณะโดดเด่นนัก มันว่ายน้ำไปเรื่อยๆ มีนกปีกสีดำขาวว่ายเคียงข้างกันมา คือนกกระเรียนขาวจากตะวันออก พวกมันถูกขนานนามว่าแขกคนสำคัญของทะเลสาบโผหยาง ทั้งโลกมีนกกระเรียนขาวตะวันออกแค่ สามพัน กว่าตัว เวลาที่นกกระเรียนขาวกางปีกโบยบิน ปลายปีกจะมีพื้นที่สีดำเล็กๆโผล่มา นั่นคือขนที่เพิ่งเริ่มงอก ขนนกกระเรียนขาวสีดำเชื่อมโยงไปยังปีกทั้งสองข้าง พวกนกนักเดินทางเหล่านี้ทำให้ทะเลสาบโผหยางในหน้าหนาวกลายเป็นท้องโถงของนกอพยพอันแสนน่าทึ่ง ที่ทะเลสาบโผหยาง สิ่งที่ยากจะเจอที่สุดคือการได้พบเจอสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างหมูแม่น้ำ พวกเราใช้เวลาหาถึงสามวัน ในที่สุดก็ตามล่าหาจนพบ หมูแม่น้ำก็โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำชั่วครู่ ลักษณะของพวกมันคล้ายกับโลมา แต่ละครั้งมันโผล่ขึ้นมาเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น วันนี้โชคเข้าข้าง ได้พบหมูแม่น้ำสองตัวว่ายน้ำด้วยกัน ดูแล้วระดับที่ขึ้นมาบนทะเลสาบโผหยาง ช่วงเวลาข้างหมูแม่น้ำนับวันน่าจะดียิ่งขึ้น มุ่งหน้าบินไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ พวกเรารีบมาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ได้พบกับความลับสุดยอดในการจับปลา การสืบทอดการจับปลาด้วยนกกาน้ำ ปฏิบัติต่อมานับเป็นเวลากว่าพันปี ใช้ไม้ไผ่ตีน้ำเป็นการสั่งมัน พวกมันรู้ตัวโดยสัญชาตญาณดำดิ่งลงน้ำ ไม่นานนัก พวกมันเปลี่ยนเป็นดั่งอาวุธสงคราม เวลาจับปลา ปกติชาวประมงจะไม่ให้อาหารนกกาน้ำ ถ้าหากกินอิ่ม พวกมันจะไม่ช่วยทำงาน บางครั้งที่จับปลาได้ นกกาน้ำจะได้รับรางวัลเป็นอาหารนั้นทันทีตอนเย็น เมื่อเรือประมงเต็มไปด้วยปลาที่หามาได้ สิ่งที่นกกาน้ำรอคอยก็คืออาหารเย็นอันอุดมสมบูรณ์ การเดินทางออกจากทะเลสาบโผหยางมาที่เครื่องชามที่มีชื่อเสียงของจิ่งเต๋อเจิ้น ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่ง จำนวนชามสีขาวกองหนึ่งสวยงามน่าเป็นที่ดึงดูดของฮ่องเต้ พวกมันถูกถวายให้แก่ฮ่องเต้แต่ละรัชสมัย นับจากนั้นถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเจียงเต๋อเจิ้น เตาเผาดินเผาสมัยโบราณถูกสร้างขึ้นดังรูปร่างภูเขา มีโครงสร้างลักษณะไล่ลงมาเป็นขั้น เตาต่อกันลงมาหรือขึ้นไปตามขั้นตอน การออกแบบเช่นนี้มีประโยชน์ช่วยลดพลังงาน ในสมัยโบราณมีการผลิตเตาเผาเครื่องถ้วยชามเจียงเต๋อเจิ้นทุกปี ผลิตออกมาจำนวนมากนับร้อยนับหมื่น พวกมันมาจากบริเวณรอบๆแม่น้ำแยงซีเกียงเดินทางจากบ้านเกิดไปยังที่ต่างๆอันห่างไกล กลายเป็นผลิตภัณฑ์จากจีนสู่สายตาชาวโลก ในเส้นทางการเดินทางนี้พวกเราหันมาดูนักเดินทางพเนจรมาตามเส้นทางนี้ ผืนนาที่ปรากฏตกทอดสู่ชาวฮากา ตามรอยมายังเส้นทางต่างๆ สำรวจพื้นที่โดยรอบมาเรียนรู้ว่าในแต่ละวันพวกเขาใช้ชีวิตผ่านร้อนผ่านฝน ตั้งรกรากสร้างหมู่บ้าน วันเวลาที่ประสบพบเจอเหตุการณ์ต่างๆ นี่คือนาขั้นบันไดของชาวบ้านที่นี่ ในสมัยราชวงศ์ถังซ่ง เพื่อหลีกหนีทัพที่มาจากทางเหนือ คนกลุ่มหนึ่งย้ายมาปีนเขาจนมาถึงที่นี่ เนื่องจากต้องอยู่ห่างจากบ้านเกิดเมืองนอน พวกเขาจึงเรียกตัวเองว่าชาวฮากา การที่ต้องห่างจากบ้านมาต้องรู้สึกเศร้าเป็นแน่ พวกเข้ามาที่นี่เห็นว่าพื้นที่ลุ่มส่วนใหญ่มีเจ้าของแล้ว ด้วยความที่อยากมีที่นาเป็นของตน จำต้องเดินทางขึ้นไป เดินขึ้นไปเช่นนี้ พบว่าพื้นที่กว่าพันเมตรที่มีระดับไม่เท่ากัน ในการทำนาขั้นบันได เมื่อมีที่นาแล้ว เพื่อแก้ปัญหาที่มีอยู่ ชาวฮากาเริ่มคิดย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่ บ้านที่อยู่อาศัยที่ไม่เท่ากันในปัจจุบัน สิ่งก่อสร้างสีเข้มเหล่านี้ก็คือที่ที่ชาวฮากาอาศัยอยู่มานาน เรียกว่าเหวยอู่ เพื่อที่หลีกหนีโจรและสัตว์ร้าย พวกเขาต้องสร้างกำแพงที่แข็งแรง สร้างขึ้นมาสูงขึ้นฟ้า เริ่มใช้วัสดุก่อสร้าง คือเหยียนอี้เหวย สถานที่นี้คือเหวยอู หรือบ้านที่สูงที่สุดในเจียงซี หรือจะพูดว่ามันคือสถานที่พักท้องถิ่น ไม่ก็พูดว่ามันเป็นป้อมปราการสี่เหลี่ยมค่ายทหาร กำแพงสูงถึง สิบห้า เมตร ทำมาจากวัสดุที่แข็งแกร่งและน้ำหนักเบา ทั้งบริเวณรอบๆมีบริเวณทางเข้าออกทางเดียว ทั้งเหวยอูมีห้องพัก หนึ่งร้อยสามสิบหก ห้อง ทั้งสี่ด้านมีที่เก็บเมล็ดธัญพืช แม้มีศัตรูล้อมอยู่ด้านนอก ผู้คนข้างในสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ทั้งปี แต่หากจะบุกเข้าไปข้างในดูเหมือนจะไม่ง่ายนัก อู่ฉือเหวย เป็นสถานที่ที่มีประสิทธิภาพในการป้องกัน หากหลบหนีสงครามจะต้องถูกลงโทษทั้งสี่ทิศ เชื่อมโยงต่อกัน หากพบศัตรูก็พร้อมจะลงโทษเฆี่ยนตีทันที ทุกวันนี้ไม่มีสงครามปลอดภัยดีแล้ว การออกแบบก่อสร้างเหวยอูยังคงพิถีพิถัน หากกล่าวถึงการก่อสร้างในประวัติศาสตร์ ยี่สิบเก้า ปี ต้องใช้เงินกว่าล้านสอง เหวยอูมีห้องชุดหนึ่ง ด้านหน้าหลังมีทางเข้าสามทาง มีบ้านอยู่ห้ากลุ่ม ณ บ้านที่มีพื้นที่กว่า แปดพัน ตารางกิโลเมตรนี้ พวกเราไม่เห็น ชาวฮากาสมัยนี้ใช้ชีวิตยุ่งวุ่นวายอยู่ในนั้น ในเดือนหนึ่ง ชาวฮากาที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่เขตก้าน ตามหาประเพณีอันโดดเด่นของชาวฮากา ตัวอักษรไม้คำว่าเจียง ในมือของชาวบ้านเรียกว่าตาเจี้ยว การละเล่นตาเจี้ยว เสียงดนตรีบรรเลงเสียงดัง คนที่สามารถแย่งไม้ตาเจี้ยวกลับบ้านไปได้ ผู้นั้นก็จะพบกับความโชคดี มองลงไปจะพบผู้คนสองฝั่งต่างแสดงออกให้เห็นอย่างชัดเจน จากที่เคยเป็นการแข่งขันอันดุเดือด บัดนี้กลายมาเป็นการแสดงในเทศกาลอย่างสนุกสนาน คุณยื้อฉันแย่ง ความสิริมงคลไม่สามารถครอบครองไว้ได้คนเดียว หากแต่ต้องแบ่งกันให้หลายๆคน ประเพณีของชาวฮากาส่วนใหญ่สืบทอดมาอย่างยาวนาน มีขั้นตอนของพิธีกรรมต่างๆบางรัชสมัย มีการวางแผ่นกระเบื้องไว้ในหอบนหลังคาบ้าน เป็นเวลาหลายร้อยปีในกลางฤดูใบไม้ร่วงของทุกปีแผ่นกระเบื้องเผาก่อเป็นเจดีย์ พวกมันถูกวางเป็นอย่างดี ชาวฮากาใช้แผ่นกระเบื้องและอิฐก้อนก่อเป็นเจดีย์สูงสามเมตรที่มีช่องว่างตรงกลาง ตอนกลางวันมันยากที่คุณจะคาดเดาถึงประโยชน์ของมัน ตอนค่ำเจดีย์กระเบื้องได้แสดงออกถึงประโยชน์ที่แท้จริง เพื่อให้บรรยากาศคึกคักยิ่งขึ้น ยังมีผู้คนเติมกำมะถันเข้าไปยังกองไฟ ประเพณีเช่นนี้เมื่อร้อยปีก่อน เปลวเพลิงจากเจดีย์กระเบื้องนับเป็นคำสั่งก่อการปฏิวัติของชาวฮากา จนถึงปัจจุบันนี้เจดีย์กระเบื้องเผายังแสดงถึงเทศกาลชุมนุมรอบกองไฟ ผู้คนมารวมตัวกันรอบเจดีย์ดังกล่าวแปรเปลี่ยนเป็นความในถึงเปลวสีเพลิงอันเป็นมงคล ต่อมาพวกเราจะเดินทางสำรวจเมืองอันอุดมสมบูรณ์ริมแม่น้ำก้าน ที่เมืองก้านโจวจะพบกับสะพานลอยน้ำที่เปลี่ยนแปลงไปตามโอกาสทวนแม่น้ำขึ้นไปยังหนานชาง เมืองหลวงของเจียงซีเรียนรู้ประวัติศาสตร์และอนาคตของเมืองติดแม่น้ำ แม่น้ำก้าน แม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในมณฑลเจียงซี จากใต้สู่เหนือล่องผ่านทั่วมณฑล มณฑลเจียงซีถูกเรียกย่อๆว่าก้านเป็นเพราะว่าแม่น้ำก้าน สายน้ำจางสายน้ำก้งไหลมาจากยอดเขา ไหลมารวมกันที่แม่น้ำก้านกลายเป็นแม่น้ำสายเดียวกัน อักษรคำว่าก้านด้านซ้ายและอักษรคำว่าก้งด้านขวารวมกันกลายเป็นอักษรคำว่าก้านแม่น้ำก้านจึงมีที่มาของชื่อเช่นนี้ เขตเดิมของแม่น้ำก้านมีสามด้านที่ติดแม่น้ำสะพานเป็นสิ่งที่พบเห็นได้มากที่สุดทั้งในและนอกเมือง เรือไม้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดลำกลายมาเป็นสะพานลอยน้ำยาวสี่ร้อยเมตรเชื่อมต่อฝั่งทั้งสองเข้าด้วยกัน ตัวสะพานอาศัยเรือไม้เป็นแรงช่วยพยุงไว้ ตามเส้นทางสายน้ำอันยาวนี้ไม่ว่าน้ำขึ้นหรือลง ในอดีตการคมนาคมทางน้ำค่อนข้างคับคั่ง ทุกวันสะพานลอยน้ำต้องถูกตัดออกสองครั้งเพื่อให้เรือสัญจรผ่านไปได้ ทุกวันนี้สะพานลอยน้ำยกเลิกกำหนดเวลาการเปิดทางตัดสะพาน มีเพียงแค่การแจ้งความต้องการร้องขอจึงจะสามารถจัดการให้เป็นพิเศษ เพื่อเปิดทางให้เรือผ่านไปได้ นี่แสดงให้เห็นถึงคำว่าเปิดทางล่องผ่านแม่น้ำโดยแท้จริง หากล่องเรือทวนขึ้นไปตามแม่น้ำก้าน พวกเราจะได้มาสำรวจสถานที่สุดท้าย ที่หนานชาง สามารถพบเห็น ชื่อที่เกี่ยวข้องกับ แปดหนึ่ง ได้อย่างมากมาย รวมถึงชื่อสะพาน ถนนและสวนสาธารณะ แม้กระทั่งชื่อทีมฟุตบอลอาชีพยังมี แปดหนึ่ง ประกอบในชื่อ ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ แปดหนึ่ง ล้วนเป็นเพราะระลึกถึงวันสำคัญวันหนึ่ง วันที่หนึ่งสิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เสียงระฆังดังก้องในเมืองหนานชาง เป็นการเริ่มเดือนแห่งการปฏิวัติ ในวันนี้เป็นวันที่กองทัพประชาชนตั้งเป็นวันแห่งการรำลึก วันนี้พวกเราอยู่ที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำก้าน มองไปยังเจดีย์ถางหวางเก๋อ มันไม่ได้ถูกก่อสร้างในสมัยราชวงศ์ถัง แต่ก็นับว่ามีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสมัยนั้น ในสมัยราชวงศ์ถัง หวางโป๋ นักกวีท่านหนึ่งได้เดินทางเข้าไปในเจดีย์เถิงหวางเก๋อเพื่อจัดงานเลี้ยงฉลอง เขาเขียนกวีหอหนานชาง เวลาผ่านมาเป็นพันปี ข้อความนี้ยังถูกผู้คนจดจำต่อกันมา ซึ่งก็คือ ตะวันตกดินที่มีลูกนกกระสาโบยบิน น้ำในฤดูใบไม้ร่วง เป็นดั่งแนวท้องฟ้ายาว นับเป็นประโยคทองแห่งยุคเลยก็ว่าได้ ภายหลังเจดีย์ได้พังทลายลง พังแล้วก็สร้างใหม่ จนถึงบัดนี้ถูกสร้างใหม่มาแล้ว ยี่สิบเก้า ครั้ง บางทีเจดีย์เถิงหวางเก๋อยังคงต้องการสืบทอดต่อไป เจดีย์นี้ยังต้องคงอยู่สืบไปชั่วนิรันดร์ตอนกลางคืนในเมืองหนานชาง แสงไฟส่องสว่างพรรณนาเป็นภาพวาด ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำก้าน สิ่งที่มีชื่อเสียงที่สุดคือเจดีย์เถิงหวางเก๋อ ส่วนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำก้าน คือเขตเมืองใหม่หงกู่ทาน หากเข้าไปอยู่บนแม่น้ำก้าน เมืองหนานชางเจริญรุ่งเรืองมาได้ด้วยการผ่านเวลาอดีตมาจนถึงปัจจุบัน บทกวีของหอเถิงหวางเก๋อทำให้พวกเราจดจำเวลาในยุคสมัยหนึ่งได้ ปัจจุบันหนานชางก็คาดหวังว่าจะถูกใฝ่ฝันจนถึงวันข้างหน้า ถูกตราตรึงไว้ในใจ